สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาดู พาเราเข้าสวนกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ลุงหนุ่ยจะพามาดูว่า ในสวนของลุงใช้ระบบน้ำอะไรบ้างในการให้น้ำกับต้นไม้ในสวน ทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศ เดี๋ยวลุงก็จะพามาดูตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงจะพามาดูที่ปลายทางก่อนนะครับ ลุงก็จะใช้สปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ สำหรับการให้น้ำทางอากาศ ลุงจะวางเป็นระยะระยะ ก็ห่างกันประมาณสี่เมตรนะครับ อันนี้สำหรับการให้น้ำทางอากาศ ส่วนการให้น้ำทางภาคพื้นดินนะครับ ลุงก็จะใช้ เป็นระบบน้ำหยดนะครับแบบนี้ วางไว้ใกล้ๆกับ โคนต้นไม้แต่ไม่ต้องให้ติดมากนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวรากของต้นไม้มันจะวิ่งเข้ามาหาน้ำเอง นี่ครับคือปลายทาง ของระบบน้ำในสวนลุงเดี๋ยวเราไปดูต้นทางกันนะครับ น้ำในสวนในไร่ลุงลุงใช้เป็นน้ำบาดาล ลุงลง submerse ไว้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านบนที่โค้งๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเวนจูรี่ เวนจูรี่นี่ทำหน้าที่สำหรับดูดปุ๋ย เพื่อไปใช้ในสวนในไร่นะครับ ลุงก็ไปหาซื้อตัวเจ้าเวนจูรี่นี้มาจาก ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับลุงซื้อมาขนาดหนึ่งนิ้ว ลุงก็มาต่อเองนะครับต่อคอมแบบนี้ ใส่วาล์วไว้หนึ่งตัว แล้วก็ผ่านมาเป็นเวนจูรี่ แล้วก็วาล์วอีกหนึ่งตัว และตรงนี้เราก็ต้องใส่วาล์วด้วยนะครับ ตรงนี้ลุงต่อก๊อกไว้เพื่อเอาน้ำไว้ใช้นะครับ ส่วนหลักการทำงานของเวนจูรี่นะครับเมื่อเราต้องการจะดูดปุ๋ย เข้าไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ เราก็ทำการเปิดวาล์วตัวนี้ กับเปิดวาล์วตัวนี้ให้สุดนะครับ แล้วก็มาหรี่วาล์วตัวนี้ลง เพื่อให้ระบบน้ำดันมาด้านนี้ให้มากที่สุด เมื่อผ่านมา ถึงเวนจูรี่ ปุ๋ยจะถูกดูดขึ้นมาตามเส้นนี้นะครับแล้วก็ถูกนำออกไปใช้ในสวนตามเส้นนำออก อันนี้นะครับเป็น ตัว ดูดปุ๋ย นี่ครับ สำหรับดูดปุ๋ย แล้วก็เส้นนี้นะครับลุงเอาไว้ใช้ในสวนลุงก็จะใส่วาล์วไว้ และอีกเส้นหนึ่งลุงเอาไปใช้ในไร่ลุงก็จะใส่วาล์วเหมือนกันครับ แต่การที่เราเอาไปใช้ในไร่นะครับมันต้องดันน้ำไปไกล ลุงก็เลยต้องมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อส่งน้ำให้ได้ระยะไกลขึ้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับตามสายมา นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ท่อนี้ เขาเรียกว่าแอร์แวร์ครับ แอร์แวร์นี้เราก็ทำเองนะครับลุงใช้ขนาดท่อ หกนิ้ว ความสูงก็ตามที่เราต้องการนะครับแต่ถ้าใครทำใหม่นะครับลุงแนะนำว่า ให้ทำแอร์แวร์สองตัว เราซื้อท่อมาหนึ่งเส้น มันยาวสี่เมตรเราตัดกลางเลยนะครับจะได้แอร์แวร์ ตัวละสองเมตร ก็ตั้งคู่กันแบบนี้นะครับ ถ้าทำสองตัว ครับ ของลุงพอดีมันมีท่อเก่าอยู่ยาวขนาดนี้ก็เลยใส่ตัวเดียว ด้านบนนะครับเราก็เอาฝาครอบ ปิดไว้ให้แน่น ลุงก็เลยเอาสกรูนะครับ ไขไว้รอบเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาทำงานแล้วถ้ามันไม่แน่นเนี่ยฝาเนี่ยระเบิดออกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับ ของเจ้าตัวแอร์แวร์ ว่าต่อแบบไหนนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ด้านล่างนะครับ ต้นไม้ไร่ในสวนลุงมันเยอะ ท่อนี้นะครับคือท่อที่ส่งน้ำมาจาก ระบบส่งน้ำ ลุงใช้เป็นท่อสามนิ้ว และตัวนี้ ก็ออกไปสู่ใน ไร่ลุง ตัวนี้นะครับเราใช้สามทางแยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ท่อเพิ่มขนาด ตามขนาดท่อนี้นะครับ เนี่ยครับลุงก็อัดสกรูไว้ต้องทำให้แน่นนะครับ พวกข้อต่อเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาใช้งานแล้วเดี๋ยวมันระเบิดหลุดได้ ส่วนหลักการทำงานของเจ้าตัวแอร์แวร์เนี่ยนะครับ เมื่อเราเปิดน้ำเข้าแล้วนะครับน้ำก็จะดันมาตามท่อส่ง น้ำส่วนแรกนะครับ ก็จะดันขึ้นมาบนนี้ ซึ่งในตัวแอร์แวร์เนี่ยมันจะมีอากาศอยู่แล้วนะครับ เมื่อน้ำดันมา จนอากาศกับน้ำเนี่ยสู้กัน เมื่อน้ำสู้ไม่ไหวอากาศจะก็ จะกดลง จะกดลงด้านล่างนะครับ ทำให้น้ำเนี่ยส่งไปได้ไกลขึ้น อันนี้คือระบบน้ำที่ลุงใช้ในไร่กับในสวนของลุง ก็จะมีสองตัวช่วย ก็คือเจ้าตัวเวนจูรี่ แล้วก็ตัวแอร์แวร์ตัวนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ระบบน้ำที่ลุงใช้ในสวนกับใช้ในไร่ ถ้าใครทำการเกษตรนะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำแบบเดียวกับลุงก็ ลองเอาไปทำดูนะครับ อย่างกับแอร์แวร์ตัวนี้ มันก็ส่งน้ำให้ได้ไกลขึ้น แมลงวันตอมปาก ส่วนเวนจูรี่ตัวนี้ ก็สำหรับดูดปุ๋ย ดูดปุ๋ยก็คือปุ๋ยที่เราละลายกับน้ำแล้วนะครับ ส่งไปให้กับ พืช ในสวนในไร่ได้ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับทุกคน